สวัสดีครับ อัปเดตการทำงานประจำวันที่ 10 มีนาคมนะครับ วัตถุประสงค์ของคลิปนี้นะครับผมก็อยากให้เห็นการทำงานเบื้องหลังการทำงานของนักวางแผนการเงินนะครับ หรือตัวแทนนะครับในยุคออนไลน์นะครับ ผมเลียนแบบพวกที่ว่าเป็นคลิปที่ว่าเที่ยวไม่ง้อทัวร์เลยครับผมว่าเราอยากไปเที่ยวญี่ปุ่นนะครับ สมัยก่อนนะ เราต้องงงว่าเราจะไปยังไงเลี้ยวตรงไหนขึ้นรถไฟรถเมล์ตรงไหนรถไฟตรงไหนใช่ไหมครับเที่ยวไม่ง้อทัวร์คือเขาจะบอกเลยว่าต้องเดินไปไหนอันนี้ก็เลยคล้ายๆกันนะครับอยากเลียนแบบเหมือน demo ดูว่างานนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยทำงานออนไลน์เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ตัวอย่างลูกค้านะครับหนึ่งท่านนะครับผมเพิ่งออกข้อมูลมานะครับผมก็คือลูกค้านะครับมีประวัติก่อนทำประกันนะครับผมบริษัทนะครับก็เลยทำการขอประวัติจากทางโรงพยาบาลนะครับแล้วมาพิจารณาดูนะครับแล้วปรากฏว่านะครับผมมีค่าคอเลสเตอรอลตามนี้ครับเกินเกณฑ์นะครับผมมากกว่ามาตรฐานแล้วกันนะครับผม HDL LDL นะครับตามนี้เลยนะครับผมก็บริษัทเนี่ยตอนแรกผมก็คิดว่าบริษัทเนี่ยจะต้องมีการยกเว้นนะครับโรคเรื่องต่างๆความดันอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมแต่ปรากฏว่าข้อดีครับบริษัทไม่ยกเว้นนะครับรับปกตินะครับผมเพียงแต่ว่ามีการเพิ่มเบี้ยเท่านั้นเองนะครับผมเนื่องจากความเสี่ยงมากกว่าปกตินั่นเองนะครับผมเพิ่มเบี้ย 25% ของเบี้ยประกันที่ทำอยู่นะครับวันนี้นะครับลูกค้าอายุ 40 ปลายๆนะครับผมคุ้มครอง 15 ล้านนะครับคุ้มครอง 15 ล้านนะครับผมก็เบี้ยประกันปกติที่ 23,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับผมเพิ่มเบี้ยอีก 5,000 บาทนะครับคือ 25% นะครับก็รวมเป็น 28,000 บาทคุ้มครอง 15 ล้านนะครับตามนี้นะครับอันนี้ผมไม่สรุปว่าตกลงลูกค้าจะทำหรือไม่ทำนะครับผมอันนี้แล้วแต่นานาจิตตังนะครับผมก็อันนี้ก็อยากจะบอกว่าถ้าเป็นส่วนตัวของผมนะครับผมจะคิดว่าเราโชคดีนะครับผมที่บริษัทรับปกตินะครับเพราะเรามีความเสี่ยงมากกว่าปกตินะครับแล้วภายหลังนะครับอีก3ปี5ปีนะครับเกิดค่าต่างๆเหล่านี้ปกติแล้วนะครับผมก็มายกเลิกข้อยกเว้น 25% นี้ได้ด้วยนะครับผมก็พยายามดูแลตัวเองให้มากขึ้นแล้วกันนะครับผมนอกจาก line@ นะครับในการติดตามเคสลูกค้าแล้วนะครับผมก็สามารถส่งทาง email ได้ด้วยนะครับเอกสารต่างๆนะครับผมส่งทางนี้ได้ด้วยนะครับอันนี้แล้วแต่เคสแล้วแต่กรณีแล้วแต่ผู้พิจารณาว่าจะให้ส่งเอกสารเป็นกระดาษหรือว่าส่งทาง email ได้นะครับอันนี้ผมบอกช่องทางเพิ่มเท่านั้นเองเมื่อลูกค้านะครับทำการยื่นเคลมกระดาษไปแล้วนะครับผมแต่ภายหลังอันนี้เคสนี้ครับประมาณ1เดือนเขาบอกว่าเนี่ยอยากได้เอกสารคืนนะครับเพราะลืมไปว่าจะเอาไปเบิกอีกที่หนึ่งนะครับผมสามารถขอเอกสารคืนได้นะครับผมโดยการที่พี่ตัวแทนนะครับผมหรือเจ้าของเคสนะครับทำเรื่องทำบันทึกเอาไว้นะครับเป็นกระดาษแล้วกันนะครับเขียนตามนี้เลยว่าขอคืนเอกสารเนื่องจากลูกค้าจะเอาไปเคลมเอกสารใช้ประโยชน์อื่นๆนะครับผมแล้วผมก็แจ้งลูกค้าว่าตอนนี้นะครับผมทำเรื่องเคลมผมทำเรื่องขอคืนเอกสารแล้วนะครับผมน่าจะได้ประมาณสัก10 วันทำการนะครับผมเพราะตอนนี้เอกสารอยู่ที่คลังนะครับเจ้าหน้าที่ต้องไปหานะครับลูกค้าก็บอกว่าโอเคนะครับยังไงก็รอนะครับก็จะบอกว่าอันนี้นะครับสามารถขอเรื่องเอกสารคืนกำลังพัฒนานะครับ Google Classroom นะครับผมตอนนี้กำลังทำเรื่องของการนัดหมายนะครับก็อัปเดตไว้แล้วกันนะครับประมาณสัปดาห์หน้านะครับจะพยายามรีบออกนะครับตอนนี้กำลังหัดใช้ Google Classroom กับ Google Form อยู่อัปเดตนะครับจากเมื่อวานนี้นะครับที่บอกว่าตัวเลขเนี่ยต้องมาคำนวณแมนนวลดูนะครับนู่นนี่นั่นนะครับมากดดูนะครับตอนนี้นะครับเจอแล้วครับผมเจอแอปนะครับผมก็คือตัว TL Team นั่นเองนะครับผมก็ทำการเตือนเรื่องของ การวัดค่าต่างๆนะครับ ผมวัดผลงานนะครับ ผมของตำแหน่งต่างๆนะครับ อันนี้เป็นตำแหน่งของผู้บริหารศูนย์นะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยไตรมาสนะครับคนนี้ทำได้อยู่ 28,000นะครับ อีกนิดเดียวนะครับ ผมก็จะได้ก็คือผ่านเกณฑ์นะครับในการวัดผลนะครับ ผมแต่อยากให้ได้มากๆขึ้นนะครับ เพราะว่ารายได้เราก็ได้มากขึ้นด้วยนะครับ เราก็ช่วยคนสำเร็จได้มากขึ้นด้วย ทีมงานอีกหนึ่งท่านนะครับ มาถามว่านะครับ ผมกรมธรรม์ออกแล้วหรือยังคะนะครับ เป็นทีมงานใหม่นะครับ ผมตัวแทนใหม่นะครับ ผมจะต้องแจ้งยังไงคะก็ติดต่อเลขาเราได้เลยนะครับ ผมหรือว่าดูในแอปนะครับตัว TL Pro ก็ได้นะครับ ที่เป็นกระดิ่งนะครับ ไปกดตรงนั้นเลยนะครับ อีกคำถามนะครับ ถ้าอยากจะขึ้นตำแหน่งนะครับ ผมเป็นคนให้โอกาสคนอื่นเนี่ยแล้วจะขึ้นตำแหน่งเนี่ยขณะขึ้นตำแหน่งนะครับ ผมยังไม่มีทีมงานเลยนะครับ ต้องทำยังไงบ้างนะครับอ่านแล้วเรามาคุยกันนะครับ ต้องมีทีมงานไหมนะครับ แล้วเรามาคุยกันนะครับ ผมเป็นการเริ่มต้นแล้วกันนะครับโปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวยังไงดูคลิปหน้าแล้วกันนะครับ อันนี้เวลาจะหมด เป้าหมายการทำงานของเรายังเหมือนเดิมนะครับ การช่วยคนเก็บเงินสำเร็จนะครับ ช่วยลูกค้าเก็บเงินสำเร็จนะครับ ผม แล้วก็ที่ทำคลิปนี้นะครับ ช่วยให้ตัวแทนนะครับ มีความสามารถเพิ่มขึ้นนะครับ ผม มีการพัฒนาในการวางแผนการเงินเพิ่มขึ้นนะครับ มีจำนวนตัวแทนเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ผม แล้วก็สุดท้ายนะครับ ก็อยากพัฒนาตัวเองนะครับ ผมก็ไม่เคยทำคลิปแบบนี้นะครับ ทุกๆวันเหมือนกันนะครับ แล้วก็ไม่เคยทำ Google Form นะครับ ไม่เคยทำ Google Classroom นะครับ ก็ลองทำดูนะครับในการพัฒนาตัวเองกับการเปลี่ยนแปลงนะครับ ยุคโควิดนะครับผมยุค New Normal นะครับผมก็คลิปนี้ขอเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้คนที่ดูคลิปนี้นะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับผมเก็บเงินสำเร็จนะครับผมครับ สวัสดีครับ